สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับทำข้าวกล้องงอกนะครับ โดยวิธีการนะฮะก็คือใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เอาข้าวนะครับ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์นี่แหละครับ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ มาแช่น้ำประมาณวันถึงสองวันนะครับ เพื่อบ่มเพาะน้ำนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำเสร็จแล้วนะฮะ เราก็เอาข้าวนี้มาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เมื่อสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาบ่มนะครับ บ่มประมาณ สาม วันถึง สี่ วันนะครับ แล้วแต่อากาศนะครับ บ่มเพราะอะไร เพราะว่าที่จะทำให้นะครับ ข้าวของเราเนี่ยมันเกิดการงอกที่จมูกข้าวนะครับ ซึ่งถ้ามันงอกแล้วนะฮะ มันก็จะเกิดเป็นสารกาบ้านะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีเนี่ย เห็นไหมครับว่าผมซูมให้ดูแล้วว่าเนี่ยข้าวมันกำลังงอกนะครับ อ่า ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยสารกาบ้าเนี่ยมันมีคุณประโยชน์เยอะมากนะครับ เขาบอกว่าเมล็ดข้าวก็งอกประกอบด้วยเปลือกข้าวเมล็ดและแกลบนะครับ ซึ่งในเมล็ดข้าวจะมีจมูกข้าวหรือรำข้าวนะฮะ อ่า ทีนี้ใครที่ชอบนะฮะ ชอบในการรักสุขภาพนะครับ เราสามารถไปดูได้นะครับว่าคุณประโยชน์ของสารกาบ้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ทีนี้ <coughs> มาดูเลยนะฮะ อ่า แม่ผมก็จะล้างน้ำนะครับ เออ ขอเพิ่มเติมนะครับ ข้าวกล้องงอกเนี่ยมีคุณประโยชน์มากกว่าข้าวกล้องธรรมดา สิบห้า เท่านะครับ อ่า ทีนี้เมื่อเราล้างน้ำเสร็จแล้วนะครับ เอาข้าวพวกนี้ไปล้างน้ำนะครับ เราเตรียมที่จะนึ่งนะครับ ซึ่งการนึ่งแต่ละครั้งนะครับ นึ่งประมาณ สิบ นะครับ สิบ ตัวด้วยกันนะครับ อ่า ซึ่งเราจะใช้เตาใหญ่ เตาใหญ่เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าโคตรร้อนนะครับ เนี่ย อ่า ก็จะยกไปทีละอันทีละอันนะครับ อ่า โอ้โห ดูหน้าแม่ผมเลยนะครับว่าร้อนขนาดไหนนะครับ อ่า ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าไฟมันไม่แรงนะครับ เรามาดูไฟเลยนะครับ ไฟก็เริ่มที่จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อืม อ่า ขอพูดถึงประโยชน์ของสารกาบ้านะฮะ เขาบอกว่ากาบ้าจะทำหน้าที่นะครับ รักษาความสมดุลในสมองนะครับ ช่วยให้สมองผ่อนคลาย นอนหลับสบาย และไปกระตุ้นต่อมไร้ท่อทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมน ที่ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ ทำให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อนะครับ ในกล้ามเนื้อนะครับ และนะครับ เขาบอกว่าสาร GABA เนี่ย มีนะครับ มีประโยชน์มากกว่าข้าวกล้องธรรมดา สิบห้า เท่านะครับ และ นะครับ ป้องกันการทำลายสมอง เพราะมีสารเบต้าอะไมลอยแป๊บอะไรเนี่ยแหละครับอ่า อ่าแล้วก็ช่วยนะครับ ช่วยในการนอนไม่หลับนะครับ วิตกจริตต่างๆนะครับ ลดความดันโลหิต ลดน้ำตาลนะครับ ช่วยให้ผิวพรรณนะครับผ่องใสนะครับ มีสาร ป้องกันการเกิดฝ้า ชะลอความแก่ ลดริ้วรอยอะไรต่างๆ เยอะมากนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ ข้าวสุกแล้วนะฮะ ข้าวสุกแล้ว โอ้โห ลืม ลืมเลยเลยฮะ ข้าวสุกแล้วนะฮะ โอ้โห เมื่อข้าวสุกนะครับ เราก็จะเอาข้าวพวกนี้ไปเกลี่ยนะฮะ ซึ่งการนึ่งข้าวนะฮะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะครับ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วแต่ความร้อนของไฟนะฮะ เมื่อไฟ ร้อนมากนะฮะ ก็จะทำให้ข้าวสุกเร็วนะครับ อ่า อันนี้ก็คือร้อนมากเลยนะฮะ ดูเลยนะฮะ เราเกลี่ย เกลี่ยข้าวให้ ให้สม่ำเสมอกัน เมื่อสม่ำเสมอเสร็จแล้ว นะครับ เมื่อสม่ำเสมอเสร็จแล้ว เราก็เรามาตากนะครับ โดยการตากเนี่ย มันก็อยู่ที่อุณหภูมิของ อากาศนะครับ อ่า ทีนี้เมื่อแห้งเสร็จแล้ว เราก็เอาข้าวพวกนี้ไปสีนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยข้าวนะฮะที่เราได้จากการสี อ่า อันนี้ก็เอามาตากอีกประมาณไม่ครึ่งวันนะครับ ประมาณครึ่งวัน ดูตามสภาพอากาศนะครับ ว่าร้อนขนาดไหน นะฮะ เมื่อเราได้ข้าวที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะเอาข้าวเหล่านี้ไปอัดแคปซูลเพื่อที่จะไปจำหน่าย ขายนะฮะ ให้กับผู้บริโภคที่ต้องการนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอการผลิตข้าวกล้องเพียงเท่านี้นะครับ สามารถติชมได้ นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ